ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องอย่าประมาทในการให้ทาน โดยพระครูสิทธิปภากร วัดป่าดอนหายโศกจังหวัดอุดรธานี
ให้รักษาความสงบไว้ คอยรู้ความรู้สึกของเราเองรู้สึกสงบก็ให้มีความรู้สึกว่าจิตเราสงบก็คอยรู้อยู่ คนเราอยากร่ำอยากรวย อยากมั่งมีสีสุขอยากเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อยากเป็นคนรวยอยากเป็นคนมีเงินมีทองแต่เราไม่ได้ทำบุญไว้มันก็เกิดไม่ได้ถึงอยากอยู่มันก็ไม่เกิดเพราะเราไม่ได้ทำบุญไว้ ถ้าเราทำบุญไว้มันต้องเกิด ไม่เกิดด้วยวิธีใดก็ต้องเกิดโดยวิธีหนึ่ง มันเป็นอย่างนั้น ผู้ให้ทาน เกิดชาติใดภพใด ก็ไม่อดไม่อยาก ไม่ยากไม่จน เกิดมาก็มั่งมีสีสุข ไม่ขัดสนด้วยประการต่างๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่ ได้ทำบุญทำกุศลไว้ ถ้าเราไม่ได้ทำบุญทำกุศลไว้ถึงอยากมีอยากร่ำอยากรวยอยาก มีเงินมีทองร้อยล้านพันล้านมันก็เกิดไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเอาไว้ ถ้าทำเอาไว้แล้วถึงเกิด ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยเทศว่า บุคคลให้ทาน ด้วยตัวเอง แต่ไม่ชักชวนบุคคลอื่น บุคคลนั้นเกิดมาแล้วเป็นคนมีเงินมีทอง มีลาภมีสักการะมาก แต่ ไม่มีมิตรไม่มีบริวาร ถ้าผู้ใดทำบุญไว้ และได้ชักชวนคนอื่นทำบุญด้วย บุคคลนั้นเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าภพใดชาติใด ก็จะเป็นคนร่ำคนรวย มีมิตรมีสหายมีเพื่อนมีลูกมีเต้ามีบริษัทบริวารมาก มีเพื่อนมากมีคนรักมาก เพราะเราชักชวนคนอื่นด้วย ส่วนบุคคลใด ไม่ให้ทานเลย และก็ไม่ชักชวนคนอื่นเลย บุคคลนั้นเกิดมา ไม่ว่าภพใดชาติใด เขาก็ต้องเป็นคนจน ไร้ญาติขาดมิตร ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงไม่มีบริษัทบริวาร แต่ถ้าบุคคลใด ชักชวนคนอื่นอยู่ ไม่ทำบุญไว้ โภคสมบัติก็ไม่เกิด เพราะว่าเขาไม่ทำบุญไว้ แต่บริวารเขามีมาก แต่ถ้าบุคคลใดทานก็ไม่ให้ ชักชวนก็ไม่ชักชวน บุคคลนั้นเกิดมาแล้วเป็นคนยากจน และยังไร้ญาติขาดมิตรด้วย อันนี้เป็นหลัก ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ให้ทานด้วยชักชวนคนด้วยบุคคลนั้นร่ำรวยและมีมิตรบริวารมาก บุคคลที่ ไม่ให้ทานเลยไม่ชักชวนคนอื่นเลยบุคคลนั้นเกิดขึ้นมาแล้ว ยากจนข้นแค้นอดอยากอนาถา หาที่พึ่งไม่ได้ไม่มีมิตรไม่มีบริวาร นี่แหละ แต่ถ้าบุคคลใด ชักชวนคนอื่น แต่ว่าตัวเองไม่ทำบุคคลนั้นก็มีบริวารมาก แต่ยากจน ถ้าบุคคลใด ให้ทานด้วย ตัวเองแต่ไม่ชักชวนบุคคลอื่นเลย อันนี้ มีทรัพย์มากแต่ไม่มีบริวาร พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้อาตมาก็จำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละคนทำบุญทำกุศลไว้ มากน้อยแค่ไหนปานใด มันก็ให้อานิสงส์แก่เรา เราเกิดมาจะไม่ยากจนข้นแค้นอดอยาก แม้ในชาตินี้ภพนี้เราก็จะเป็นคน มีเงินมีทองไม่อดไม่อยาก เพราะเราได้ทำบุญไว้ ได้สร้างกุศลไว้ได้ทำความดีเอาไว้ การทำบุญนี้ก็ต้องเลือกที่นา ชาวนาทำนาเขาก็เลือกที่ ถ้าที่นาดี ข้าวก็งาม ก็ได้เยอะได้ข้าวเยอะ ผู้ทำบุญก็เหมือนกัน อยากได้บุญมาก เราก็ต้องเลือกที่นาเหมือนกันว่านาบุญ พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย นาบุญ พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นปุถุชนอยู่แต่ปฏิบัติถูกต้องตามธรรมวินัย ถือว่าเป็นนาบุญเหมือนกัน พระสงฆ์ที่ มีคุณธรรม โสดาบัน มีคุณธรรม สกิทาคามี มีคุณธรรม อนาคามี มีคุณธรรมเป็นพระอรหันต์ เราทำบุญทำกุศล กับท่านเหล่านี้ ย่อมได้บุญมาก ได้อานิสงส์มาก ส่วนคนไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบตามธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เราไปทำบุญ เราก็ได้บุญน้อย ก็นาที่ไม่มีน้ำ นาไม่มีน้ำ นาไม่ดี มีหญ้าเยอะ ราคะก็เป็นหญ้าโทสะก็เป็นหญ้าโมหะก็เป็นหญ้า หญ้าขึ้น ถึงดำไว้แล้วหญ้าก็ขึ้น ก็ไม่งาม เหมือนเราทำบุญกับพระที่ทุศีล เราก็ได้บุญน้อยไม่ได้บุญมาก เพราะฉะนั้นผู้ที่ฉลาดจึงไปหาครูบาอาจารย์ที่ ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีมรรคมีผล ทำบุญแล้วได้บุญเยอะ ทำน้อยแต่ได้ผลมากถ้าเราทำมากยิ่งได้ผลมาก อันนี้สำคัญอยู่ ถ้าเราไม่ทำบุญเลยนี่นะ ลำบาก จะเกิดอีกเราก็เลือกเกิดไปได้ จะเกิดในตระกูลที่มีเงินมีทองมีทรัพย์สินสมบัติมากพอปุยโภคะมากมี ทรัพย์สินเงินทองมากเราก็เกิดไม่ได้เพราะบุญเราไม่มี เราก็ต้องไปเกิดเป็นคนยากคนในตระกูลคนยากคนจน ลำบากทุกข์ยากอนาถา ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีทรัพย์สินสมบัติ เราไปทำบุญกับคนที่ มีศีลมีธรรมนี่มันเจริญ ท่านบอกไว้เลยว่า ทำบุญกับ พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่ได้อานิสงส์มาก ได้บุญได้กุศลมาก แต่เราก็ไม่รู้ว่าองค์ไหนเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ตัวท่านท่านก็รู้ของท่านอยู่ ว่าท่านเป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่ของโลก ถ้าเขามาทำบุญด้วยก็ได้บุญเยอะ เราจะหาคนที่ เป็นพระอริยบุคคลเราจะหาได้ยังไง อันนี้มันต้องรู้ด้วย มันไม่ได้พูดหรอก ครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่กล้าพูดว่าท่าน ได้บรรลุมรรคผลฉะนั้นฉะนี้ แต่เราก็สังเกตเอา นี่แหละ ให้พิจารณา พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย เป็นนาบุญของโลก คนทำบุญได้บุญเยอะ คนทำบุญได้บุญมาก มีกุศลมากมีบารมีมาก คนที่ไม่ให้ทานไว้เกิดมาก็ยากจน อยากร่ำอยากรวยก็ไม่ร่ำไม่รวย เพราะเราไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศล ไม่ได้สั่งสมคุณงามความดีเอาไว้ เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ให้ประมาท ในการให้ทาน ไม่ประมาทในการรักษาศีล ไม่ประมาทในการทำเพียรภาวนา ให้ทานในบัญชีขึ้นมาเบื้องต้นเลยคนเราถ้า ขี้เหนียวอยู่ให้ทานไม่ได้อยู่จะไปสละกิเลสที่หยาบหนาต่างๆจะสละได้ยังไง ขนาดกิเลสภายนอกเท่านี้เรายังชำระไม่ได้ เมื่อเราชำระไม่ได้จะให้ภายในมันสะอาดบริสุทธิ์มันก็ยากอยู่ เราก็ต้องเป็นคนที่ มีใจเป็นกุศลซะก่อน ใจเราเป็นกุศล ใจเราเป็นบุญ เราถึงทำบุญได้ใจเราไม่เป็นบุญเราจะทำบุญได้ยังไง ศรัทธาเราไม่มี ความเลื่อมใสเราไม่มี ถ้าเรามีศรัทธามีความเลื่อมใส มีใจดี ความคิดดีคำพูดดีการกระทำดี อยู่ที่ตัวของเรา เราก็ได้บุญได้กุศลมาก ได้ผลานิสงส์มาก ถ้าเรามีศรัทธานะ เพราะนั้นจึงสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นในตัวของเรา ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เลื่อมใสในพระธรรมเลื่อมใสในพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราต้องเลื่อมทำความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นก่อน แล้วเราถึงบริจาคทาน หรือว่าทำบุญทำกุศล ถ้าเราไม่เลื่อมใส แม้จะให้มากทำบุญไว้มาก แต่ก็ได้ผลน้อย เหมือนข้าวกล้าพันธุ์ไม่ดี ข้าวกล้าพันธุ์ไม่ดี ให้เราปลูกศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสขึ้นในใจของเราซะก่อน ว่าเราเลื่อมใสศรัทธา เรามีความเลื่อมใสเรามีความ ศรัทธา มีความเชื่อ เชื่อว่าทำบุญได้บุญทำบาปได้บาป ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถ้าเรามีความตั้งใจหรือว่ามีความรู้สึกอย่างนี้ ว่าเราเป็นผู้ที่ มีความเลื่อมใสศรัทธา ในพระสงฆ์องค์เจ้า ผู้ที่จะรับทานของเรา เราตั้งความเชื่อความเลื่อมใสอย่างนี้ขึ้นมา จิตใจของเราก็สงบสุข เย็นสบาย ปีติเกิดความอิ่มอกอิ่มใจ ทำน้อยก็ตามทำมากก็ตาม เจตนาที่เราให้ในเบื้องต้นนี้ต้องทำให้มีขึ้นมา คือให้มีศรัทธาเลื่อมใส พอเราทำลงไปที่เราก็เลื่อมใสอยู่ ทำแล้วเราก็ยังเลื่อมใสอยู่ บุญของเราแรงมากบุญของเราดีมาก กุศลศีลทานของเรานี่สูงส่ง ให้บุญให้ คุณความดีเรา มากมาย ไม่ว่าเราจะเกิดในภพใดชาติใดก็ตาม เราจะได้รับความสุขความเจริญตลอดไป ไม่ตกต่ำ ท่านจึงให้ตั้งใจไว้ ในการทำบุญ ให้คิดว่าเราทำบุญกับผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จะเป็นเพื่อนของเราที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันนี่ก็ตาม ก็ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีมรรคมีผลอยู่ในตัว เราทำกับผู้ที่มีมรรคมีผลเราก็ได้บุญได้กุศลมาก ทำกับพระกับสงฆ์ที่มี บุญมีบารมีมีคุณธรรมความดีอยู่ก็ได้บุญมาก เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านให้ตั้งใจ ในการจะทำบุญ เขาทำให้กับเราเองไม่ใช่ทำให้คนอื่น ถ้าอุทิศส่วนกุศลให้คนนั้นคนนี้เราก็ว่าไป แต่เขาจะรับได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ แต่แท้ที่จริงมันทำให้เรานี่เอง เราเป็นผู้ได้กองบุญนั้น เราเป็นผู้ถึงกองบุญนั้น เราเป็นผู้มีทรัพย์สินสมบัติเพราะกองบุญนั้น นี่ให้เราทำให้เราตั้งใจให้ดี บุญจะเกิดขึ้นแก่เรา ความสุขความเจริญจะเกิดขึ้นแก่เรา เราทำมาหากินยังไงมันก็มีทรัพย์ขึ้นมามีเงินมีทองขึ้นมา เพราะเราได้ทำบุญไว้ มันไม่ขัดสนความขัดสนมันอยู่ที่เราไม่ได้ทำไว้ เราไม่ทำไว้มันก็ขัดสน เขามีเราก็ไม่มี เราก็จน เราก็ลำบาก เหมือนชาวบ้านทั่วไปนี่แหละ เกิดเป็นวันมาไม่รู้ว่าทำอะไร ไล่แต่วัวแต่ควายไปเลี้ยง ถ้าค่ำก็กลับมานอนกินแล้วก็นอนรอวันตาย แต่ว่าบุญทานการกุศลไม่รู้จัก ไม่เคยคิดทำบุญเลย จะใส่บาตรพระสักครั้งหนึ่งก็ทำยาก แต่ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มากมาย ทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรนะ ทำทางชิบหายให้ตัวเอง ซื้อ หวยซื้อบัตรซื้อเบอร์นั่นนี่ อยากรวย มันก็ไม่รวย ทำไมถึงไม่รวยอ้าวก็เพราะไม่ได้ทำบุญไว้มันจะรวยได้ยังไง เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ อยากรวยอยู่ ซื้อหวยถูกจะมาสร้างโบสถ์ช่วยหลวงพ่อว่างั้น ถ้าซื้อหวยถูกรางวัลที่หนึ่งจะมาสร้างโบสถ์ช่วยหลวงพ่อ หลวงพ่อนี่สร้างโบสถ์100 ปีก็ไม่เสร็จ100 ปีก็ไม่เสร็จโบสถ์หลวงพ่อ รอเงินหวย อันนี้ คืออบายมุข เราต้องเว้น อย่าไปทำ อบายมุขทางเสื่อมปากทางแห่งความเสื่อม คำว่าเสื่อมคือมันซึมออกมาแต่ไม่รู้ว่ามันออกมาตรงไหนรูไหนไม่เห็น เห็นแต่ว่ามันออกมา มันชุ่มออกมาข้างนอกนี่ ในที่สุดน้ำในตุ่มก็หมดไปเลย เนี่ย มันเป็นงั้น การเล่นเลขเล่นหวยก็ดีบัตรเบอร์ก็ดี หรือหลวงพ่อพูดไป เขาออกตัวนั้นออกตัวนี้คิดไว้ในใจ อันนั้นก็ไม่ถูก เพราะหลวงพ่อไม่มีเจตนาให้หวย ถ้ามีเจตนาให้หวยก็ ผิดพระวินัย บอกว่า5-4เด้อ ก็ผิดพระวินัย 4-5ด้วยเนี่ยกลับกัน ก็พร้อมที่จะไปซื้อ ซื้อไม่ได้หรอกไม่รวยหรอก ซื้อหวยเถอะเจ้าข้า จะได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเอาถ้ามันขายอยู่นั่น มันก็ซื้อบ้างที่มันรู้ว่ามันเป็นเศรษฐีมันก็ซื้อบ้างสิ แต่นี่มันก็แบกไป ตาบอดก็เอาไม้คำทางไป บอกว่าอยากร่ำอยากรวยซื้อบัตรซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะครับ ที่นี่มีรางวัลที่หนึ่งเอาถ้ามันรู้ว่ามีรางวัลที่หนึ่งมันก็เอาซะเลยสิ เนี่ย มันก็ไม่เอามันไม่ได้ ท่านว่าปากทางแห่งความเสื่อม มีเงินมีทองซื้อหวยได้ แต่มีเงินทำบุญให้เจ้าของทำไม่ได้ ปากทางแห่งความเสื่อม คือไม่มีทรัพย์สินสมบัติ มีโยมคนหนึ่งรู้จักอาตมาแต่ก่อนนี้มีมือปืน ไปด้วยตลอด นั่งรถเบนซ์ โหมีเงินมีทองมาก แต่ว่า ระยะหลังมา เขาก็เล่นการพนันแหละ เล่นการพนันมีสีอะไรก็อาตมาก็ไม่รู้สีแดงสีขาวมี สีเหลืองสีดำอะไร คาสิโนหรือเปล่าก็ไม่รู้หรืออะไรก็ไม่รู้ เขาจะติดงอมแงมเลย ขึ้นรถนี่เวลาจะไปที่นั่นไม่ได้ไปคันรถคันเดิมนะ เปลี่ยนรถ 2-3 คันถึงเข้าถึงที่เล่นการพนันแบบนั้น20 ปีให้หลัง ปัจจุบันนี้ นั่งรถปิกอัพ เก่าๆขอติดตามมากับเพื่อนมาเยี่ยมอาตมา โอ้โหแต่ก่อนเป็นคนรวย มีเงินมีทองมาก ไปไหนไปไหนมีบริวารแวดล้อม แต่ปัจจุบันนี้เป็นคนยากจน งานก็ไม่มีทำ หาเล่นการพนัน เที่ยวตรงนั้นไปตรงนี้ ทุกวันนี้เป็นคนยากจนนะเป็นคนจนเป็นคนอดอยาก ไม่มีเงินไม่มีทอง มาขอยืมอาตมาสัก 30,000 ว่างั้น อาตมาบอกว่าโอ้ย ไม่มีเงินอาตมาก็ไม่มีเงินมาก แต่เงินที่สร้างนั้นสร้างนี่ที่ญาติโยมบริจาคมามันมีอยู่แล้ว ก็ให้ไม่ได้ เงินส่วนตัวที่จะใช้จ่ายในแบบชนิดสุรุ่ยสุร่ายนี่ไม่มี มีแต่เงินสร้างวัด จะเอาเงินสร้างวัดให้เขาเขาก็จะเป็นเปรต เขาก็จะตกต่ำเขาจะยิ่งกว่าที่เขาเป็นอยู่ เราจะให้ได้ยังไงเราก็คิดถึงบาปกรรมที่เขาจะต้องรับอีกต่อไป เราก็บอกเงินส่วนตัวอาตมาไม่มีมีแต่เงินสำหรับที่จะทำ โบสถ์ทำอะไรนี่แหละ ญาติโยมเขาบริจาคมาทำโบสถ์ทำอะไร ทำกุฏิกุต่าง ก็ต้องทำตามนั้นให้เขาไม่ใช่ว่าจะเอาเงินนั้นไปใช้ทางอื่น แต่คนนั้นทุกวันนี้ยากจนมากอันนี้เรื่องปัจจุบันชาตินี้ เรื่องอดีตชาติ คือตั้งแต่ พระพุทธเจ้าของเรายัง ทรงพระชนอยู่หล่น มีบุตรเศรษฐี บุตรเศรษฐีนั้นเป็นคนรวย พ่อแม่ล่วงลับดับขันไป เขาก็แต่งงานให้ลูกแล้วล่ะแล้วเขาจึงมาตาย พอตายไปแล้วทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็เป็น ของลูก ลูกก็ไม่เรียนวิชาความรู้อะไร ลูกเราไม่ได้เรียนวิชาความรู้อะไร เรียนแต่หัด ร้องเพลงหัดสนุกสนานเต้นรำนั่นนี่ตามภาษา คือว่าไม่จำเป็นไม่ต้องลูกให้ลูกเราลำบากต้องไปเรียน นั่นคิดไปอย่างนั้น ก็ไม่ให้ลูกเรียนหนังสือ ลูกผู้หญิงก็เหมือนกันพ่อแม่ก็คิดแบบเดียวกัน พอแต่งงานกันแล้วพ่อแม่ล่วงลับดับขันไปก็มีเงินอยู่คนละ160 โกด160 โกด มีเงินนะ ทั้งสองคนนะ มีเงินอยู่160 โกด แต่ไปกินเหล้า พวกนักเลงมันลวงไปกินเหล้าชวนกินเหล้าดู ครั้งแรกก็กินของเขาก่อน ต่อมาก็ พวกท่านไม่ต้องลำบากเรามีเงิน จ่ายทีละ100 200ทีละ1,000 2,000ให้รางวัลนั้นบ้างให้รางวัลนี้บ้าง ในที่สุดทรัพย์ของตนก็หมด80 โกดหมด รวมทั้งของเมียด้วยก็หมดเงิน160 ล้าน60 โกดกัน หมด ขายบ้าน ขายที่ ขายสัตว์ ขายทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจะกินเหล้ากินเหล้าสนุกสนานเพลิดเพลิน ทั้งผัวทั้งเมีย พออายุแก่ลงมาทรัพย์ก็หมดไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนนี้ ถ้าออกปฏิบัติธรรมตั้งแต่ยังวัยอยู่วัยหนุ่ม จะเป็นพระอรหันต์ จะได้เป็นพระอรหันต์ เมียจะได้เป็นพระอนาคามี ถ้าออกปฏิบัติธรรมในเวลาอายุอยู่ในวัยกลาง คือตั้งแต่30ถึง60เขาก็จะได้เป็นพระอนาคามีถ้าออกปฏิบัติธรรมนะเมียของเขาก็จะได้ เป็นสกิทาคามีวัยสุดท้ายวัยแก่ตั้งแต่60ขึ้นไป จนถึง100 ปี ถ้าเขาออกปฏิบัติเขาก็จะได้เป็นพระสกิทาคามี เมียก็จะได้เป็นพระโสดาบัน แต่นี่ตอนนี้เหมือนนกกระเรียนแก่ ปีกหัก จะบินไปไหนก็ไม่ได้ อยู่กับเปลือกตม อยู่กับโคลนกับเลน เขาไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีทรัพย์สินสมบัติเลย เพราะเล่นการพนัน เพราะประพฤติอบายมุข ในที่สุดเขาก็ บ้านเจ้าของเงินเขาก็ไล่ออกจากบ้าน บ้านก็ไม่อยู่ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีอยู่ไม่มีกิน อายุ วัยสุดท้ายแล้วใกล้จะถึงความตายแล้ว ถือกระเบื้องเที่ยวขอทานทั้งผัวทั้งเมีย วันหนึ่งไปแอบอยู่ ข้างๆศาลา ขอกินเศษอาหารของ พระของเณร ทุกข์ยากอนาถา พระพุทธเจ้าว่าบวชก็ไม่ได้บวชไม่ได้ จะตั้งตัวก็ตั้งตัวไม่ได้ มีแต่รอวันตาย นั่น ทรัพย์80 โกฏสองคนผัวเมีย160 โกฏ มากที่สุด เงิน70 80เงินร้อยร้อยล้านพันล้าน พอเล่นการพนัน พอเล่น อบายมุข กินเหล้าเมาเบียร์ร้องรำทำเพลง บุญก็ไม่เคยทำ กรรมดีก็ไม่เคยสร้าง ไม่ได้ทำความดีอะไรไว้เลย เงิน160 โกฏนั่น ถ้าทำบุญสักโกฏหนึ่ง หรือ100 ล้าน ลองทำดูสิ เขาจะตกต่ำไหม บุญกุศลนั้นต้องอุ้มชูเขาไป ให้เจริญรุ่งเรืองได้ แต่นี่เขาก็ทำไม่ได้ มีเงินร่ำรวย มั่งมีสีสุข ประพฤติในทางไม่ดีก็ยากจนได้ ทานไม่ให้ศีลไม่รักษาภาวนาไม่ปฏิบัติ จะเอาความดีความเจริญมาจากไหน บุญเราไม่มีกุศลเราไม่มี บารมีเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะหาความสุขจากบุญจากกุศลได้อย่างไร เพราะบุญไม่ได้ทำไว้เลย เวลาเราร่ำรวยมั่งมีเราไม่คิดถึงบุญถึงกุศล ไม่คิดถึงความดีความงามเลย เวลายากจนแล้วถึงจะคิดอยากทำบุญคิดอยากทำบุญทำกุศล อยากสร้างสมบารมี มันก็ทำไม่ได้ ขอให้คิดดูพิจารณาดู อาตมาเทศด้วยเล่าด้วยเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟัง เพื่อเป็นข้อ พิเคราะห์เตือนใจเรา ว่าเรา เกิดมาแล้วเราต้องรีบเร่ง สร้างบุญทานการกุศลให้กับตัวเอง อย่าประมาท อย่าประมาทในการทำบุญ เพราะวัยและชีวิตของคนเป็นของไม่แน่นอน เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อยู่ในโลกนี้ไม่มีคนที่มีอายุ 2,000 ปีเลย มีอายุ100 ปีเท่านั้นเอง ก็ไปแล้ว เราจะได้อะไรในโลกนี้ ถ้าไม่ทำความดีเอาไว้ เราจะได้บุญได้กุศลอะไรเป็นไปในสัมปรายภพ แม้เราจะได้คุณธรรมบ้าง คุณธรรมก็รักษาเราอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องสร้างความดีเอาไว้มันถึงจะ ไม่ขัดไม่สนไม่ลำบากลำบน ถึงจะมั่งมีสีสุขถึงจะถึงความสุขความเจริญได้ เพราะฉะนั้นให้ พิจารณาไว้ให้ดีอย่าประมาทในการทำความดี
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องอย่าประมาทในการให้ทานโดยพระครูสิทธิปภากร วัดป่าดอนหายโศกจังหวัดอุดรธานี